เอาจริง ผมยังโอ้โหชนยับอยู่เลยวะน้อง ผมไม่ค่อยชินเลยวะทำไมเล่นแล้วไม่ชินสักทีวะ คัน นี้
Keep the momentum going.
สวัสดีผมอยู่ผมบอลป้า Channel เนี่ยนะครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Racing Master แล้ววันนี้จะมารีวิว Porsche 918 Spyder อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่ารอบแรกผมรู้สึกว่ามันยังไม่เต็มที่เลยขอน้องมาอีกรอบนึง คือมาทำแต้มรถเพิ่มอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปลองอีกรอบกันดีกว่าฮะโหแย่ละน้องจะโกรธปะวะ ไม่หรอกเนาะ <laughs> คือน้องทำแต้มมาเยอะอีกแล้วอ่ะพี่เครียดว่ะไม่หรอกแต่น้องเก่งไงคือน้องเก่งไงไม่ใช่หรอกเดี๋ยวน้องขึ้นได้อยู่แล้วเนี่ยขนาดผมไปทำแต้มรถมาน้องยังกลับมาขึ้นได้เลยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตรีวิวอีกรอบนะครับเอาเดี๋ยวผมลองนี้ก่อนละกันผมลองเป็น2 3 3 3 2ก่อนละกันเดี๋ยวผมลองนี้ก่อนสัก2ตาถ้าไม่เข้าที่เดี๋ยวผมจะกลับไปที่1นะผมขออนุญาตลองก่อนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เลยว่ามันจะต่างกันมากไหมไปลุย มาครับเกมแรกอันนี้ถ้าเกิดมีเสียงก่อสร้างข้างล่างข้างเสียงก่อสร้างเข้าผมขออภัยด้วยนะครับผมมันจะมีเสียงเข้าอ่ะนิดนึง จะมีเสียงแบบเนี่ยเสียงเนี้ย ขออภัยด้วยนะครับทุกคนพอดีเขาก่อสร้างแถวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะลองรีวิวแบบสุดความสามารถให้ดูนะว่าผมจะเล่นได้สักเท่าไหร่ขออนุญาตไม่เดิมพันนะเพราะว่าเดี๋ยวไปทำของน้องรถแต้มรถพอแล้ว <laughs> ขอโทษนะน้อง <laughs> รหัสน้องมูนะครับ ขออนุญาต ชำแหละ ตอนนี้ผมเล่นเป็น2 3 3 3 2นะครับผม เอาอีกแล้วผมลืม ทุกคน เอาอีกแล้ว ผมลืมครับว่าผมใช้ auto <laughs> น้องปรับ auto ออกเดี๋ยวโทษเดี๋ยวผมต้องไม่เอา auto ออก แต่พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ แต่เวลาน่าจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะผมกด W ออกเนี่ยไม่ถนัดนะไม่ถนัด เอ้ผมรู้สึกว่ารอบนี้ เล่นดีรู้สึกเล่นเข้ามือมากกว่าว่ะ ใช้เป็น2นะครับอันนี้
Let's go! We've caught up!
แต่ว่าผมมีผ่อนอัตราเร่งด้วยนะ โอ้ ผมไม่ได้ดูถ้วยเลยว่ะตอนนี้ ผมโฟกัสเกมอย่างเดียวเลยตอนนี้
Stay behind the car in front.
ผมไม่ได้โฟกัส ถ้วยเลยนะ
We can do it!
เฮ้ย โทษครับโทษ แบบจังหนับเลยครับวันนี้ ผมรีวิวให้
Keep the momentum going.
แต่ว่าผมอัตราเร่งตามเขาไม่ทันจริงว่ะ ผมปล่อย W บ่อยด้วย
Let's go! This is our chance!
ห้วยไม่ดีเลยวะน้อง น้องก็ทำไว้ดีจัดนะ โอ้ <laughs> ชน พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษไปฮะ ผมเจอ Chiron รัวๆนะครับผม เจอ Chiron รัวๆนะ โอ้ไม่ได้ perfect ด้วย มารอบนี้ผม auto แล้ว โอ้ Chiron แรงจังวะ พอสู้ได้พอสู้ได้ด่านนี้
Push forward! We're gonna win this!
แต่ผมเล่นไม่ค่อยดีเลยว่ะเอาจริงคันเนี้ย ผมยังขนาดเล่นมา หลายตาแล้วผมก็ยังไม่รู้สึกชินกับมันเลยว่ะ เอาจริง ผมยังโอ้โหชนยับอยู่เลยว่ะน้อง ผมไม่ค่อยชินเลยว่ะทำไมเล่นแล้วไม่ชินสักทีวะ คัน เนี้ย
Keep this momentum going!
หรือผมอาจจะไม่ถูกจริตกับมันก็ได้นะ เล่นแล้วไม่เข้ามือสักทีอ่ะไม่เข้าใจเลยวะ แต่จูนนี้ผมรู้สึกว่ามัน ไอ้นี่มากเลยอะ มันดูเล่นยากกว่าอันหนึ่งปะวะ
Wow, your speed is super fast!
เดี๋ยวผมลองอันหนึ่งดูนะครับทุกคน โอ้แต้มรถกระจุยกระจายโทษทีน้อง ไปเกมที่3แล้วอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะเล่น2332นะครับผมจะไปเล่น1แล้วคิดว่า1ผมน่าจะทำได้ดีกว่านะครับผมเล่นไม่เข้ามือผมเลยว่ะเอาจริงรถคันนี้ถ้าเกิดหากคุณไม่มีรถ กดผิดโทษทีนึกว่ารหัสตัวเอง <laughs> คือถ้าไม่มีรถ คลาสทองดีๆอ่ะผมว่าเอามาก็ได้นะบางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผม คิดว่าถ้าผมมี
Now that's the speed of a good driver.
Chiron แล้วผมไปรอคันอื่นแล้วอะ เพราะว่าถ้าผมไม่ได้เติมเลยนะ ถ้าไม่ได้เติมเยอะถ้าไม่ได้เติมเยอะแล้วมี Chiron แล้วผมว่าข้ามคันนี้ข้ามได้นะ อันนี้ผมพูดเลยข้ามได้ครับถ้ามี Chiron แล้วไม่ค่อยเติมเยอะนะ แล้วก็แบบรถคิดว่าเพียงพอแล้วต่อ6คัน คันนี้ไม่ต้องก็ได้ครับ คันนี้ปล่อยไปเลย เดี๋ยวมันก็มีรถดีๆขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะเอาจริงแต่ Chiron อ่ะเป็นรถที่แบบผมมองว่ามันอยู่ได้ยาวยาวมากมากมากเลยนะครับ สามารถแบบ อยู่ได้อีกหลายหลายซีซั่นอ่ะ แต่คันนี้ผมมองว่า ถ้าเกิด มีรถเพียงพอแล้วผมไม่ต้องเอาอ่ะเอาจริงเก็บเพชรไว้เลยครับเก็บเพชรไว้เลย ผมรู้สึกว่านั่นแหละฮะตามที่ผมบอกเลย
Hold steady. We have a chance to fight for first place.
มีรถแล้วก็ข้ามครับ ถ้ามีรถเพียงพอแล้วแล้วก็มี Chiron อะไรเงี้ยแล้วเราไม่ได้เติมเยอะผมก็ข้ามเลย ไปรอคันหน้าเดียวครับคันนี้ แต่คันนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ไม่ได้แบบไม่เชียร์ให้ซื้อขนาดนั้นแต่แบบว่า ผมไม่ค่อยเติมอ่ะเก็บเพชรมันก็เก็บนานนะ แล้วถ้ามี Chiron แล้วผมคิดว่าปล่อยครับปล่อยไปเลย มาผมเล่นบิวหนึ่งแล้วรอบนี้เป็น13322นะครับผมอันนี้หลายคนใช้เหมือนกัน ผมก็ พอเห็นอยู่นะครับทุกคนหลายคนใช้อะส่วนน้องมูก็ใช้เหมือนกันครับผมคิดว่าถ้าน้องเล่นบิวนี้แล้วแต้มขึ้นมาได้เยอะขนาดนี้ผมก็โอเคละตามน้องเลยตามไปครับน้อง <laughs> ผมรีวิวอาจจะไม่ได้เก่งมากนะครับทุกคน ผมแบบเอาแบบฝีมือผมเลยแบบประมาณนั่นแหละ
This is the speed you deserve.
เอาความเห็นผมเลย แต่ถ้าคนเก่งอาจจะชอบเขาอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้นะเอาจริง แต่ผมไม่ได้เก่งไงผมก็รีวิวตามที่ผม เนื้อผ้าจริงๆผมเลยเนี่ย คือเล่นได้เท่านี้ครับแต้มได้เท่านี้ ผมก็จะพูดในมุมผมนะที่มันแบบว่าเพียงพอไหมโอเคไหม ผมไม่ได้เป็นคนดิฟคมอ่ะเอาจริง คือไม่ได้เป็นคนดิฟคมแล้วต้องการความเร็วในการแรงปลายอ่ะ ผมก็จะเลือกเป็นรถ ยังไงตอนนี้มันก็ต้องเป็น Chiron อ่ะสำหรับผมอ่ะ
Championship is ours.
แต่ถ้าคันนี้คนดิฟคมมันแซง Chiron ได้นะครับผมเอาจริงมันสู้ได้เลยแหละ มันไม่ใช่สู้ไม่ได้นะที่ผมไม่เชียร์คือไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีครับทุกคน แต่แค่ผมไม่ถนัดแล้วผมก็คิดว่า ผมข้าม <laughs> ผมเอาง่ายผมไม่ไหวอะคันเนี้ย <laughs> ผมไม่สามารถรีด
Let's do this.
damage เฉยเลยไม่สามารถรีดความเร็วกับมันได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะข้ามไปฮะ ส่วนใครลองดูรีวิวหลายๆคนดูก็ได้นะครับผม
Wrong. We'll make it.
คนนี้เขาเก่งๆมันมีเยอะมากฮะ ถนัดคันนี้อะไรเงี้ย ผมไปชนว่ะเสียดายชนหลายจุดเลยแต่ไม่ขึ้นมา120เลยจะเอาคืนซะหน่อย ยืมมาเพราะว่าลาดผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผมอยากลองก่อนลองแบบลองสนามจริงลองระดับแบบ top อะไรเงี้ยมันจะได้รู้ว่าเราโอเคกับมันมากเปล่าเพราะเราคุมรถไม่ดีอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ถูกไงไม่ถูกกับมือเราเราไม่ถนัด เล่นไม่ได้เราเล่นไม่ได้เองครับ ก็จะมองว่ามันไม่ดี เนี่ยแหละแต่ถ้าคนถนัดผมก็คิดว่าเขาก็มองว่ามันดีแหละ แต่อันนี้คือรีวิวผมไง <laughs> ผมก็สรุปไปให้แล้วนะว่าผม รู้สึกยังไงกับมันนะครับ สักเกียร์4เนี่ยจะเริ่มแรงฮะ ก่อนมาเล่นนี่ผมก็ดูพี่พีมนะพี่พีมกาวิตี้นะครับ ดูเขาเล่นไลฟ์เล่นยาวเลยคันนี้ ผมไม่รู้พี่พีมชอบเปล่าแต่ผมคิดว่าผมก็โอเค โอเคนะครับใช้คำว่าโอเคเดี๋ยว ผมคุมมันไม่ดีเองด้วยแหละเอาจริง เนี่ยถ้าเล่นดีๆนะคมๆนะครับวัดกับ Chiron ได้เลยนะคงเยอะ โอ้โหโดนชน โคตรตึงเลย น้องทำเวลาได้ดีจัด ผมจะ120นี่มันมีโอกาสน้อยนิดมากเลยอะ ผมจะแบบอยู่ประมาณไม่ถึง100ไม่ถึง120เลยเอาจริงเล่นอะ เวลาผมแบบ ไม่ดีครับทำเวลาไม่ค่อยดี ไม่คม ไม่แม่น
Your speed is unmatched. Well done.
ตอนนี้น่าจะได้120ไหม119เห็นไหมผมไม่ถึงเลย120เอาจริงฝีมือผมไม่ไหววะ <laughs> ผมดันได้ไม่ถึงเลยผมก็รีวิวตามเนื้อผ้าเลยครับทุกคนลองพิจารณาเอาดูนะครับผมลองพิจารณาดูนะอ้าว120ว่ะโอ้โหขอบคุณมากมีหน้ามีตาซะหน่อยละ <laughs> ก็รีวิว Porsche Spyder 918 ประมาณนี้นะครับทุกคนใครมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคันนี้ลองเสนอมากันได้นะครับผมใคร skip บ้างใคร pass บ้างใครเลือกบ้างใครซื้อบ้างบอกกันมาได้นะครับผมก็รีวิวได้ประมาณนี้ครับให้ทุกคนลองไปพิจารณาเอาดูก็ลอง test เอาดูดีกว่าครับอย่าเชื่อรีวิวมากครับไปลอง test ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรไว้ติดตามชมกันใหม่นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับบุย
อยากอยู่กับเธอยันเช้าตอนอากาศหนาวๆมันก็คงจะดี มีเธออยู่ตรงนี้ babe อยากให้เธอได้รู้ฉันจะไม่ไปไหน